แม่งเอ้ย เชี่ยโอ้ย ผมได้อะไรว่าจากการที่ผมแบบ report คนที่เล่นไม่ดีแล้วมันลบแต้มมันอะคือ ผมได้อะไรจากเหตุการณ์เนี่ยเพราะฉะนั้น RoV หรือว่า Mobile Legends นะครับเกมหรือว่า LL จากเกมอะไรก็ได้นะครับ จ้างผมได้นะครับจ้างผมได้
Energy of the game world.
เอาเลยครับครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านผมเอง kenkinetic และคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกมHOK นะครับกันในช่วงกลางคืนเพราะฉะนั้นขออนุญาต เสียงไม่ดังมากนะคุณผู้ชมเดี๋ยวข้างห้องด่านะครับ วันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับมาไต่แรงชิวๆคุณผู้ชมแหม36 ดาวแล้วนะครับ36 ดาวแล้วแต่ฝีมือ <laughs> โอ้ยกูไม่อยากจะเชื่อเลย คือผมว่าตอนนี้ HOK Serve Global น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่ไต่แรง ง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เป็นเกมหนึ่งที่ ความต่างของฝีมือผู้เล่นนี้สูงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ต้องเล่นเอาฮาแล้วนะใครจะมาเล่นจริงจังคงไม่ได้ แต่ผมก็ได้ปิดโอกาสกับเกม HOK นะเข้าใจไหมคือ มันอาจจะเป็นปัญหาที่ฐานผู้เล่นก็ได้นะครับคุณอาจจะต้องการคนโปรโมทสักคนหนึ่งหรืออะไรอย่างนั้นซึ่ง <coughs> ติดต่อได้ <laughs> เจอห้องแล้วมากับ เลน dark นะครับแค่เลน เล่นอะไรดีวะ มันในตัวหลุดแบนด้วยสิคุณผู้ชม เนี่ยตัวหลุดแบนเนี่ย กดโชว์ซะ ฝั่งตรงข้ามจะได้งั้นเลยนะครับมันหลุดแบนแล้วแต่อ้าวให้คลิกซี่ก่อนเอา บ้าจริง <laughs> กดไปโดน Charlotte นะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มีใน RoV ไหมใช่ไหม Charlotte เนี่ยผมต้องอธิบายหรือเปล่าอาจจะไม่ต้องไหมหรือว่ามันไม่มีนะครับ มีใน RoV นะครับ Charlotte เพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายนะครับส่วนแท้งฝั่งตรงข้ามนี้น่าจะไม่มีใน RoV นะครับเอาเริ่มที่ทีมผมก่อนละกันนะครับจะมี Charlotte มีใน RoV แล้วนะครับตัวที่2เนี่ยชาวเขียวเนี่ยมันคือคริซี่นะครับมันคือคริซี่นะฮะตัวที่3เนี่ยคืออารัมนะครับอันนี้น่าจะเป็นป่าที่ยังไม่มีใน RoV นะครับเป็นเป่ยเป็นป่าที่มีร่างตีไกลกับร่างตีใกล้นะครับแล้วก็เหลือสุดท้ายสำหรับ carry ของทีมผมออกมาเป็นอีรินทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามตัวแรกเป็น tank support ที่น่าจะยังไม่มีนะครับตัวที่2นี้ออกจะแนวคล้ายๆกับริโป้ของ RoV นะครับตัวที่3นี้น่าจะ กำลังเพิ่มเข้าไปใน RoV ไหมน่าจะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นมวยนะครับไอ้ไม้นี่คือมวยนะครับและสุดท้ายนะครับอาร์เธอร์นี่คือมอทอสนะครับมอทอสของเราเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับในหน้าจอนี้คุณผู้ชมจะเห็นทุกๆหลายๆระดับของ skin นะครับแต่ skin ที่ rare ที่สุดในเกม HOK คือ skin ระดับ Forest นะครับของไอ้แมวฝั่งตรงข้ามนะฮะคือ skin ที่ Forest เนี่ยคือ skin ที่ rare ที่สุดในเกมนะครับระดับของ skin ของ HOK เนี่ยมันจะไม่เหมือนของ RoV นะจ๊ะคือ skin ที่สวยใน RoV ที่แบบมันขึ้นไป Legend Limited HOK จะนะมันแค่เป็น skin epic ธรรมดาที่เอามาแจกเล่นนะครับเพราะว่ามาตรฐานของ HOK เนี่ยก็จะมี skin ที่สูงกว่านั้นนั่นเอง กูพูดเหมือนการตัดสปอนเซอร์ตัวเองเลยวะ ยิ่งพูดยิ่งแบบ ไอ้ยา หรือว่าจะโดนแล้ววะ สำหรับซีซั่นนี้นะครับ Charlotte ก็พูดตามตรงว่า ตก patch นะฮะ tier B ซึ่งจริงๆผมจิบอุกรานหรืออะไรมาดีกว่า แต่ว่า นั่นแหละคือขี้เกียจเล่นนะขี้เกียจเล่น เห็นไหมมันคลิปโป้แต่ว่ามันเก็บ stack ได้นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ย <laughs> กูโดนเลยฮะ นี่ไงอ้าวไม่ตาย เพราะจิ้มทีนึงเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น พี่ใจเย็น ไอ้นี่มันพวกได้ทีแล้วขี่แพะไล่ผมเนี่ยป่าเราไม่มีปัญหาทุกคนเชื่อเดี๋ย แค่เชื่อใจก็พอแล้วว่าป่าไม่มีการมาเวทอ่ะมันก็ไม่มีใครมาเวทหรอกคุณผู้ชมเข้าใจไหม มันทุกอย่างมันอยู่ด้วยความเชื่อนั่นแหละถ้าสมมุติว่าศัตรูมาเวทเราก็แค่ยืน AFK สักแป๊บเดี๋ยวมันก็เกิดนะครับอาจจะหลายนาทีหน่อย come on เลยสูโอ้โหสูหนีทำไมอ่ะสู come on ดิเออ come on ดิสู come on come on man come on come on โอ้โหสูหนีอ่ะ ทำไมทำตัวยังงี้วะ อย่ามันหนีสิวะเรานี่ลูกผู้ชายอย่างแท้จริง ถ้าลูกผู้ชายต้องไม่กลัวลุมสิวะ โอเคโอเคกูกลัวละกูขอละกูขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษกับพี่บ้าวสุดหล่อเลยขอร้องอะ ulti มาดิเออ มาเพื่อนเล่นเล่นเล่นมาเล่นเล่นเล่นเออ ก็แค่นั้น การออกของในตาเนี่ยของผมจริงก็ไม่ได้มีอะไรนะครับคือผมกด เซต rune กับเซตการออกของก็คือเอาที่มันติด top ก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวไปซีเรียสแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซีเรียสเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับ ปึ๊บนี่ไงปึ๊บ อ้าวอย่าเล่น step กับพี่นะน้องอย่าขอร้อง ขอร้องคนเราอย่าเล่น step กันฮึบ ฮึบมา คนเราเล่น step กันพี่ขอร้องพี่ขอร้อง พี่ขอร้องเลยตอนนี้อึ๊บนี่พี่ขอร้องเลยตอนนี้ stack พี่ครบ5เลยเก็บ stack ตั้งเยอะสุดท้ายไม่ได้ตีชีวิตพี่มันแย่ชิบหายเลย แล้วศัตรูว่าไปเลนกลางเพื่ออะไร เพื่อนผมไม่อยู่แล้วเพื่อนผมไม่อยู่แล้วแต่ระวังเลนกลางไว้ก็ดีนะเพื่อนนะระวังไว้ แต่เพื่อนผมไม่อยู่แล้วคุณว่างไปทำไมเพื่อนผมไม่ได้ carry อ่ะไล่แบบไม่กลัวเลยแล้วโหไล่เข้าลึกอ่ะไล่เข้าป่ามเลย ระหว่างที่มัวมองคนอื่นกูก็โดนแล้วครับตอนนี้ปุ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผมตาย เรียบร้อยครับ มันก็เป็นตัว tier B นะคุณผู้ชมมันก็ไม่ได้ตกมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ HOK ตัว TS ก็มีตัวเดียว2ตัวนะครับซึ่งก็โดนแบนทุกตายอยู่แล้วนะตัว TS เพราะฉะนั้นผมพูดตามตรงว่าถึงแม้ Charlotte จะเป็น tier B แต่ก็ไม่ได้ต่ำนะครับคือเรียกว่าตัวบางตัวของ HOK มันแอบจะโกงเกินไปซะมากกว่านะครับไม่ ได้เวลาที่ฉันจะตีป้อมเย่ๆ คุณรู้ไหมว่าการเล่นเกมตีป้อมความสุขอย่างนึงคือการได้ตีป้อมเว้ยแต่คุณกำลังทำลายความสุขของผม อย่างจริงจังเลยตอนนี้ ไม่เข้าใจความโรแมนติกของการที่เราตี ก้อนอิฐที่เอามาเรียงกันให้มันสูงมากเลยครับ มันมีความโรแมนติกอ่ะ ส่งหน้าชวน speed เลย ขันกูขำเลยกูกั้นขำก่อนตอนนี้ การขับหน้าป้อมมึงเลย อะไรเพื่อนมึงจะมาช่วยวะหรือไม่มึงก็ทำอะไรสักอย่างเอออย่างนั้นแหละเออติดดิพี่เออมาพี่มากูหนีดิพี่เออกูหนีโอเคป่ะ เออโอ้พี่ flicker เลยกูตาย เล่นเยอะ ตอนนี้ผมวิ่งมาแล้ว skill 2มาแล้ว skill 1เข้าไปแล้วโอ้โหรัดไม่ได้ครับค่อนข้างแย่แล้วตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวพุ่งต่อครับพุ่งต่อปุ๊บนี่ไง นี่ประโอ้โหรัดได้แล้วครับรัดได้แล้ว ไม่ได้สำคัญเลยว่าเมื่อกี้จะเอาได้ไม่เอาได้นะครับคือสำคัญคือกูรัดได้ไหมนะครับกูรัดได้ไหมซึ่งคำตอบคือได้ตัวหนึ่งนะครับได้ตัวหนึ่งซึ่งก็คุ้มแล้วนะฮะ แต่เรานี่ไม่เก็บทรัพยากรเลยอ้าวเปิดได้เองเลย ต้องอ่านโกงอ่านเกมนั่นแหละทุกคนบางทีคนเรามันต้องใช้สมองบ้างเคน บางทีผมต้องใช้สมองในการเล่นบ้างแหละผมว่านะผมว่าผมต้องใช้สมองในการเล่นบ้างอะจริงก่อนที่ผมจะไม่มีสมองอะ เร็วเร็วเร็วเข้าไป โอ้โห ว่าแล้วกูไม่มีสมอง ชัวร์ ชัวร์เลยอะผมว่าผมเนี่ยไม่มีสมองแล้วเนี่ยเอาครับตอนนี้ โอ้โหแล้วเบรดโอ้โหวิ่งมาเอาละจะปิดไม่ได้ละปิดไม่ได้ไงปิดไม่ได้ มันหิวน้ำลายมันออกจากปาก แต่น้ำลายมันเหนียวไง น้ำลายมันเหนียว แต่หนัง เมททีมกูเหนียวกว่ากูพูดตามนี้แหละ โอ้โหชุบใจเย็นนะใจเย็นนะ แครี่มันค่อนข้าง จับตัวยากนะครับพูดตามตรง เฮ้ย เฉยเฉยเฉยอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ยอะไรนักหนาวะเฮ้ย ผมท้อว่ะ ตัวผมมันเล่นได้จริงๆใช่ไหมตัวผมมันเล่นได้จริงๆเหรอวะมันหรือว่ามันเล่นไม่ได้หรอวะในเกม HOK เนี่ย และไอ้เกม HOK นี่ชอบกับการ buff ตัวที่แบบว่า skin แพงอ่ะคือตัวไหนมี skin ฟอร์เรสมี skin event ช่วงปีต้นปีแบบช่วงปีแบบที่ว่ามันเป็น skin ประจำปีอะไรเงี้ย buff อยู่นั่นแหละ buff อะไรนักหนาวะทุกตัวมันก็ คือมันโกงอยู่แล้วพี่ไม่ต้อง buff มันแต่ถ้าไม่โกงพี่จะ buff มันก็ได้ไง ผมว่านะ การเล่นเกม MOBA เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมเป็น developer นะผมจะบอกตามตรงเลย คือ คนเราเนี่ยนะครับ การ buff ตัวให้มันโกงเท่ากันหมดง่ายกว่าการ buff ตัวให้มันกากเว้ย ผมว่าการ buff ตัวให้มันกากนี่มันค่อนข้างแย่แล้วกูพูดไปมาตีฆ่าไป2ตัวแล้วเข้าตีป้อมแล้วไง อ้าวแล้วก็เล่นได้ดิหว่า โห ไปขึ้นปึ๊บนี่ไงนี่ไงยืนหยัดไงยืนหยัดโอ้โหยืนหยัดขนาดนี้แล้วเพื่อนจบไปตีป้อมถ้าฉลาดตีป้อมถ้าฉลาดตีป้อมถ้าฉลาดตีป้อมจบแค่นั้น easy นี่แหละสิ่งที่แรง30 ดาวเขาเล่นกันคุณผู้ชม ดู ชัยชนะที่ไม่สมเกียรติ 30 ดาว ใครๆขึ้น100 ดาวได้ถ้าคุณมีดวงมากพอ จริงเชื่อผมดิ โอเคคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ในเกม HOK ก็ต้องขอจบกันไว้แค่นี้นะคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกจริงๆก็มาเล่น Charlotte แล้วก็บ่นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบฝากกดถูกใจกดติดตามผมจะได้กลับมาเล่น HOK อีกแล้วก็ส่วนของเกมไหนที่อยากจะติดต่อแม้แต่เกม HOK เองนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยเดี๋ยวกูเล่นให้100คลิป เอาคลิปละ50พอ500ดีกว่านะครับ